เอาละครับผมก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vanon clip นะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่กันในเกม Eurotruck Simulator 2 นะครับผมหรือ ETS2 นั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Hino 700 นะครับผมก็จะเป็นรถบรรทุกดั้มนะฮะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ก็ผมก็ได้ไปซื้อ mod จากพี่คนหนึ่งในกลุ่ม Page Facebook มานะครับผมนี่เลยหน้าตารถเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โคตรหล่อนะครับผมด้านหน้านี่เห็นไหม King of Truck นะครับผมราชาแห่งรถบรรทุกนั่นนะ Crazy Bus Thailand นะอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นเครดิตของรถคันนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับผมทุกคนหล่อมากๆนะครับผมรถเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปแต่งเจ้าคันนี้กันดีกว่าไหม โอเคเนาะ เดี๋ยววันนี้เราเอาเจ้าคันนี้ไปแต่งแล้วก็วิ่งบนถนนสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม โอเคมา EP นี้นี่ก็ มารอดูกันนะครับว่าเจ้า Hino 700 คันนี้จะไปถึงไหนนะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะขับเจ้านี่ไปที่อู่กันก่อนเนาะไปแต่งรถเนาะมาเดี๋ยวผมขอ mark map สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่เลยนะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่อู่ตรงนี้เนาะนี่ mark จุดไปเลยนะครับผม โอเคไป
เริ่มต้นนำทาง
นี่อันนี้ผมก็ได้ลง mod GPS บอกทางเป็นภาษาไทยไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของช่องผมแล้วเนาะมาถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อนนะครับผมกดสตาร์ทรถครับผมฟังเสียงรถนะฮะ นี่ทุกคนเป็นไงสตาร์ทรถแล้วก็แบบนี้เลยเสียงแบบรถบรรทุกแบบ สุดยอดนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ดันเกียร์ 1นะครับผม เกียร์ 2มานะฮะเลี้ยวซ้ายไปครับผม ออกจากโกดังก่อนนะครับ นี่ เกียร์ 3นะครับผมเจ้า Hino 700มาแล้วครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่สมจริงมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าสมจริงที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะ อึ๊บรถมีเปล่า
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอึ๊บโอ้โหรถมา ไปต่อนะครับผม ไปได้นะฮะ อึ๊บ
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่2นะเป็นไงทุกคน GPS บอกทางแบบภาษาไทยนะฮะ <laughs> เข้าวงเวียนแล้วนะครับผม
ออกจากวงเวียน
ออกจากวงเวียนนะครับไปกันเลยครับผมซิ่งเลยนะฮะ รถบรรทุกซิ่งครับผมรอบนี้ <laughs>
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวไปเลยนะฮะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายโอเคเลี้ยวซ้ายนะครับผม
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
ปึ๊บไป เลี้ยวซ้ายไปนะครับผมเข้าอู่นะฮะ นี่ เรามาจอดที่อู่เพื่อที่จะทำการ modify รถคันนี้นะครับผมให้หน้าตาดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะ <laughs> ไปจอดนะครับผม ไปแต่งกันเลยครับผม ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามากันในอู่แล้วนะครับผมเราจะมาแต่งรถกันนะฮะมาดูอันที่ตัวเลือกแรกตรงนี้เนาะเป็นตัว cabin นะครับผมกดไปนะครับ cabin ตอนนี้ก็มีให้เลือกตัวเดียวนะครับก็เลือกอันนี้ไปนะครับผมอันต่อมานะครับผม ช่วงล่างตรงนี้นะครับผมเอาตัวแบบ ใหญ่สุดนะครับผมเต็มคาราเบลสุดๆไปเลยละกันนะฮะอันสุดท้ายนะ 27,000 ตรงนี้นะครับเอาไปเลยนะฮะ ต่อไปตัวเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ผมก็ เอาเป็นตัวล่างสุดแล้วกันนะครับเหมือนจะแรงกว่านะเป็นตัว MX 13 375 Euro 6 ตรงนี้นะครับผมเอาตัวนี้ไปเลยนะฮะ 20,000 กว่าๆเนี่ยเอาไปเลยครับผม ตัวต่อมาตัวนี้ผมเอาเป็นตัวเดิมแล้วกันนะครับผมTransmission เป็นตัวเดิมเนาะต่อไป Interior ด้านในนะครับด้านในรถตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรให้แต่งนะครับนี่เอาแบบเดิมไปนะฮะต่อไปเป็นที่ในหัวข้อเรื่องสีนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าสีมีสีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดิมๆก็จะเป็นสีขาวอันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกเลยดีกว่าว่ามีตัวเลือกอะไรกันบ้างนะครับตัวเลือกที่2ก็ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็ดูแปลกๆหน่อยนึงนะครับผม ต่อไปนะครับผมสีเทาๆนะฮะก็เท่อยู่นะฮะ สีต่อมาเป็นสีขาวนะครับผมเฮ้ยด้านหน้าตรงนี้เป็นแบบสีรุ้งเลยทุกคนดูแบบเท่อะ ดูดีนะ ต่อไปนะครับผมหัวข้อต่อไปโอ้โหสีเขียวนะครับผมเป็น carbon olive นะครับผม เฮ้ยก็ดูแบบ เป็นเขียวแบบ ดูแพงหรือเปล่านะฮะดูแพงนิดนึงเนาะ ต่อมาเป็นสี Snow White นะครับผมทุกคน สีนี้ก็ดูดีนะครับผมต่อไปเลยเป็นสีแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะในส่วนตรงนี้ นี่ประมาณนี้มีสีส้มเลยทุกคน เฮ้ยเท่นะ เฮ้ยเท่เลยทุกคนเท่เลย หรือว่าเราจะแต่งสีเองก็ได้นะในส่วนตรงนี้นะแต่ผมก็ยังไม่ได้แต่งนะเดี๋ยวเอาสีเดิมๆที่เขาให้มาดีกว่า ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับสีขาวที่มีแบบตรงนี้ที่ปัดกระจกเนี่ยสีรุ้งๆเนี่ยเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับในตัวเลือกนี้ โอเคไปต่อกันที่accessory เลยแล้วกันนะครับในหัวข้อนี้เยอะมากๆนะครับผมทุกคนมาดูกันที่อันบนสุดนะครับผมอันนี้นะฮะสปอยเลอร์นะครับผมก็ จะใส่อะไรกันดีนะครับผมทุกคน <laughs> มันดูเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมตัวเลือกแรกๆนี่ก็จะเป็นไฟแบบเพิ่มไฟข้างบนมานะแล้วก็มีมิชลิน2ตัวนั่งข้างๆตรงนี้นะก็ดูน่ารักกรุบกริบนิดนึงนะ ไปดูกันต่อนะครับมีอะไรกันบ้าง นี่อันนี้ก็แบบเป็นแต่อะไรอย่างงี้เนาะ คือแบบตัวเลือกเยอะมากนะครับผมทุกคน นี่อันนี้เป็นแบบสปอยเลอร์แบบ หัวโหนกนูนนะครับผมเหมือนใส่หมวกนะฮะ <laughs> ผมชอบอันนี้นะผมเอาเป็น อันไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับผมสปอยเลอร์บวก light green นะครับผม ต่อมาตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น ที่บังแดดเหรอหรืออะไรนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็ใส่อันไหนดีโอ้โหไฟแบบเต็มคาราเบลเลยทุกคน ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่สุดๆไปเลยนะครับผม เอาไหนดีนะครับเอาอันนี้แล้วกันเนาะเริ่มต้นเอาแบบเบาๆไปก่อนนะฮะ ต่อไปนะครับผมกระจกมองหลังนะครับผมนี่ เอาเป็นแบบไหนกันดีครับผมทุกคน เฮ้ยรูปทรงนี้ก็เท่นะ อันนี้คืออันไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลย <laughs> เหมือนจะถอดไปเลยนะฮะ โอ้อันนี้ก็ดูดีนะครับผม แต่ผมชอบเป็นสีดำๆเนาะ อู้ อันนี้แบบโหชุดใหญ่ครับผม <laughs> ดูอลังการนะฮะ ดูใหญ่โตเกินไปครับผมว่า เดี๋ยวมาต่อ EP อื่นแล้วกันถ้าแบบใหญ่ๆแบบนั้นนะครับผม <laughs> รอบแรกนี่เอาแบบเบาๆไปก่อนนะ เอาแบบประมาณนี้แล้วกันดีไหม เนาะเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับผมมาดูกันที่ตัวเลือกต่อไปนะครับผมตัวเลือกนี้ โอ้โหไฟหน้ารถ <laughs> นี่โคตรไฟเลยนะผมเยอะมากนะฮะ เฮ้ยแต่มิชลินก็ดูดีนะครับผม ดูน่ารักกรุบกริบ <laughs> ก็ดูแบบเยอะไปนิดนึงหรือเปล่าเดี๋ยวออกดีกว่านะเพราะว่ามีด้านบนแล้วเนาะ อันนี้ออกไปนะครับผมมาหัวข้อต่อไปเลยนะฮะ มันก็เยอะมากนะครับผมขอไปไวๆนิดนึงก็แล้วกันนะ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้านะ ผมก็เอาแบบ อันอื่นเหมือนจะถอดไปหมดเลยหรือเปล่า หรือว่ามันไม่โหลดนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเอาแบบเดิมๆไปก่อนแล้วกันนะ มาตัวเลือกต่อไปเป็นโลโก้นะครับผมฟอนต์โลโก้นะฮะ โอ้อันนี้แบบโลโก้นูนๆนะครับผมเฮ้ยดูแบบเด่นเด่นสง่านะฮะ อันนี้เป็นสีทองเฮ้ยสีทองก็เท่นะ สีเงินสีเงินดูแบบ original นะ เอาแบบแต่งสีทองมาเลยนะ <laughs> เอาสีทองมาเลยแล้วกันนะครับผม ต่อมาไฟหน้าตรงนี้ผมเอาเป็น แบบนี้แล้วกันชมพูชมพูนิดนึงเนาะ ไปดูกันที่หัวข้อต่อไปเลยนะครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ยโอ้โห แต่งได้เยอะจัดนะทุกคน เยอะมากๆเลยอ่ะ โอ้อันนี้ขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ มาดูอันที่แบบ จำเป็นดีกว่านะฮะอันนี้ก็เป็น headlight นะครับผมเป็นไฟหน้านะครับผมก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม นี่ต้องหาเวลามาอัดแบบแต่งรถแบบ full EP แล้วทุกคน มันมีให้แต่งเยอะมากนะฮะ โอ้โหเยอะจัดทุกคนบอกเลยเยอะจัดนะฮะอันนี้เอาเป็น เป็นอันไหนดีอะดูดีอันไหนดูดีทุกคน อันดำๆนี่เหรอดูแบบเบาๆนะเอาแบบเงินๆงี้ดีกว่าไหม เอาใส่ไปนะครับผมต่อมาคืออะไรเอ่ย โอ้โหไฟนะครับผมทุกคน โอ้ไฟเยอะจัดนะฮะ นี่มีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่างเลยทุกคน เอาแบบนี้ไปเลยดีไหมโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นอันเดิมก่อนแล้วกันนะครับผมไฟหน้านะฮะไปกันต่อครับผมตรงนี้ คืออะไร คือแบบแก้มเหรอเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวใส่แบบ อุ้ยนี่คาร์บอนก็สวยนะ แต่คิดว่า แบบเดิมสวยสุดทุกคน <laughs> แบบเดิมไปแล้วเนาะ ต่อมานะครับผมตรงนี้น่าจะเป็น ทางขึ้นเหรอตรงนี้เหรอเอาแบบเงาๆแล้วกันแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เป็นกระจกข้างแต่งไปแล้วเนาะอันนี้แต่งไปแล้วนะฮะ อันนี้ อันนี้เท่อันนี้เท่ เอาอันนี้แล้วกันนะครับผม ไปกันต่อนะครับผมแต่งแบบรวดเร็วนะครับผมไปไวๆเลยตรงนี้ เอาอันนี้แบบเงาๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้เอาแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มันดูเยอะไปหรือเปล่าเนาะ อันนี้เอาแบบเอาออกไปก่อนเอาสีขาวๆแบบนี้ดีกว่านะครับดูดีกว่าเนาะไปกันต่อนะครับ ที่ล้อตรงนี้นะครับผม ก็ คิดว่าโอ้โหล้อเยอะซะด้วยนะครับผม โอ้โหอย่างเยอะทุกคนว้าอันนี้ไม่มีล้อวิ่งไงเนี่ย <laughs> คิดว่าเอาแบบที่มีตัวอักษรเขียนดีกว่าไหม ดูแบบมันดูแพงเนาะ อันไหนอันนี้นะ เอาอันนี้แล้วกันนะครับผมไปกันต่อนะครับผม ด้านหลังนะครับผมล้อหลังล้อหลัง ล้อหลังก็อาจจะต้องเป็นล้อใหญ่ๆหน่อยหนึ่งบ้างเพื่อการขนของที่จำนวนเยอะนะฮะเป็นล้อแบบนี้นะครับผม ส่วนกระทะด้านในเนี่ยเอาเป็น แบบไหนดีเอ่ยนะครับผมเอาแบบเงาๆเนาะ มันจะได้ดูใหม่ๆนะฮะ <laughs> แบบนี้ไปเลย กระทะหน้ากระทะหน้าก็ เอาเป็นอัน นี้เหมือนกันแล้วกันเงาๆเหมือนกันนะดูใหม่ๆนะครับผม ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับผมมีอะไรแต่งอ๋อเป็นไฟท้ายนะทุกคน เฮ้ยเดิมๆเป็นแบบนี้นะดูแบบเก่าๆนะครับผมพอเปลี่ยนไฟเป็นแบบนี้แล้วดูแบบ ดูแบบเป็นรถซิ่งนะเอาเดี๋ยวใส่ไปดีกว่านะ เอาสักอันหนึ่งนะครับผม เอาเป็นอันนี้แล้วกันดีไหม เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมในการแต่ง accessory แบบเบาๆนะครับผมในรอบนี้ นะครับไปกันต่อที่หัวข้อต่อไปเลยนะครับผม หัวข้อนี้อ๋อเป็นแต่งภายในอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่มาดูที่พวงมาลัยนะทุกคน พวงมาลัยก็มีให้เลือกอยู่2อันนะครับผมแต่ดูเหมือนจะเหมือนกันทั้ง2อันเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นอ๋อเป็นที่จับตรงนี้นะเอาดีไหม ใส่ดีเปล่า มันดูแบบเยอะๆเนาะยังไม่ใส่ดีกว่านะครับตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้โหเอามันเป็นไฟข้างนอกเฉยเลยทุกคนจิ้มข้างในแต่ไปแต่งข้างนอกเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้แต่ง อ๋อเป็นแบบของวางหน้ารถนะรถโมเดลมาไว้ฝั่งนี้ ไวกิ้งไว้ฝั่งโน้นโอเคประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้อะไรเอ่ยวางของได้ด้วยเหมือนกันเหรอ ของอะไรอ่ะมองไม่เห็นเลยนะครับผมทุกคนล่องหนเหรอ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ออกไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็แต่งประมาณนี้ครับผมconfirm order ไปเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมแต่งเสร็จแล้วนะครับผมมาดูรถกันเลยนะครับนี่นะครับหน้าตารถหลังแต่งของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมทุกคน นี่เลยมาดูกันนะครับ นี่รถของเราแต่งเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เฮ้ยดูดีอยู่นะว่าไป ผมขอนี่ประมาณนี้เห็นไหม รออยู่นะรออยู่นะ มาเดินดูรถกันดีกว่านะครับผมนี่ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมเป็นป้ายทะเบียนไทยด้วยเห็นไหมเป็นแบบป้ายชลบุรีนะครับผม ประมาณนี้เลยส่วนสติกเกอร์ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็เห็นไหมเด่นๆนะครับผม King of Truck นะครับผม Crazy Bus Thailand นะฮะ ที่เราแต่งมาเมื่อกี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมโลโก้นะครับผมโลโก้ Hino นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ไฟหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบอมม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้นะฮะ ด้านบนก็จะมีเจ้ามิชลินนั่งอยู่2ตัวแบบน่ารักกรุบกริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หมวกให้น้องนิดนึงนะครับผมให้เจ้า Hino 700 คันนี้นะครับ เห็นไหมด้านข้างตรงนี้ก็มีแบบแบต 3K ด้วยเนาะโอ้โห เป็นไทยจัดเลยคันนี้นะครับ แต่นี่ยังไม่มี skin ไทยนะครับผมยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ EP นี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมขับรถบรรทุกแบบนี้อีกนะครับ มาก็เดี๋ยวเราไปเริ่มขับกันเลยดีกว่าเนาะไปเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยว mark map กันก่อนนะครับเราจะไปกันเมืองต่อไปนะครับ นี่เมืองที่เราจะไปกันจะเป็นเมืองนี้นะครับผมนิวคาสเซิลยูพอนไทนี่อะไรตรงนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับผมเป้าหมายของวันนี้เนี่ยเราก็จะไปนอนกันที่เมืองนี้แหละเนาะ ไปกันเลยนะครับ mark จุดไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวสตาร์ทรถกันเลยนะฮะเริ่ม
เริ่มต้นนำทาง
นี่ครับผม นี่เสียงเครื่องยนต์แบบนี้เลยนะครับมาเริ่มใส่เกียร์หนึ่งนะครับผมไปเกียร์หนึ่งมาแล้วฮะ ข้างหน้านี่ก็ต้องเลี้ยวขวาเนาะ รถซ้ายขวานะครับผมทางขวามีเป็นแถวเลยครับผมขอเบรกก่อนนะฮะ รถหมดแล้วครับผมซิ่งนะครับผม
เลี้ยวขวา
รถทางซ้ายก็กำลังมานะครับผมแต่ยังมาไม่ถึง นะฮะ ไปกันเลยครับผม เกียร์2มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ดันมาเกียร์3แล้วนะครับผม โอ้ไฟแดง โอเคไฟเขียวแล้วนะครับผมไปเลยนะฮะ โอ้โหตอนนี้ควันอย่างดำทุกคน ควันดำปืดนะฮะ <laughs>
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
เลี้ยว โอ้โหเสียงคือแบบ เหมือนจริงมากนะครับผม
ออกจากวงเวียน
ออกจากวงเวียนนะครับผมแล้วก็ตรงต่อไปครับผม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้โหกรุณาลดความเร็วซะด้วย
ชิดขวา
ขับเร็วไปนะฮะ
จากนั้นเลี้ยวขวา
จากนั้นเลี้ยวขวาครับผม
เลี้ยวขวา
อุ้ยเลี้ยวทันเปล่าเลี้ยวทันพอดีอุ้ยเกือบชน <laughs> เกือบไปนะเมื่อกี้นี้ ไปซิ่งกันต่อครับผม มาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะฮะ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
นี่ ซิ่งเลยครับผมทุกคน
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
อึบ
เลี้ยวขวา
อึบ เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ โอเค นี่ อันนี้ก็เวลาเดินทางในเกมไปจนถึงจุดหมายปลายทางก็ใช้เวลา1ชั่วโมงในเกมนะฮะ
เลี้ยวซ้าย
มาดูกัน1ชั่วโมงในเกมกับ
เลี้ยวซ้าย
1ชั่วโมงในชีวิตจริงจะเหมือนกันหรือเปล่าครับผม อันนี้ก็ขับแบบชิลๆเนาะ นี่ รถบรรทุกดัมเรานี่ตอนนี้ความเร็วมานี่77กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเร็วอยู่เหมือนกันนะครับผม <laughs> เป็นมุมมองบ้างเนาะ ไปสับไปเกียร์สุดท้ายครับผม นี่หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
อู้ยไต่ไต่ไต่ครับผมเมื่อกี้มัวแต่มองด้านหน้านี่ผม <laughs> ไปซิ่งกันเลยครับผม ควันอย่างดำนะฮะ นี่ขับเป็นกระบะซิ่งเลยทีเดียว
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้โห ไม่ต้องลดความเร็วแล้วทุกคนไปกันเลยนะครับผม GPS ไม่เชื่อแล้ว
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้โห GPS โอเคโอเคทำตาม GPS หน่อยก็ได้นะฮะ เออ เออขึ้นสะพานไปครับผม เลี้ยวตามทางครับผม โอ้โฮกินเลนผมกินเลนด้วย <laughs> แบบขับแบบสมจริงก็แล้วกันนะ มาเดี๋ยวขับแบบสมจริงเลยครับทุกคน ปึ๊บไปนะครับผมตอนนี้ ก็เป็นเวลา 7:59 ในเกมนะครับผมก็ยังเช้าตรู่อยู่เลยนะฮะ ไปสับเกียร์กันต่อครับผม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอเคครับลดความเร็วก็ได้ครับ <chuckles> เออ มุมมองกันด้านในบ้างนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับผมเจ้า Hino 700นะครับรอบนี้ นี่ผมยังไม่ได้บีบแตรให้ฟังนะผมมาเดี๋ยวมาฟังเสียงแตรนะครับผมเจ้าคันนี้เสียงแตรเป็นแบบไหนนะฮะ พร้อมแล้วฟังครับผม เฮ้ยก็เสียงแตรรถบรรทุกอยู่นะ <chuckles> เออ ยังไม่ได้ลงเสียงแตรซิ่งนะฮะยังเป็นเสียงแตรแบบเดิมๆอยู่เนาะ ไปตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับผม เราจะไปนอนพักกันที่นั่นนะครับผม นอนพักในเวลาแบบตอนเช้านะเพราะว่าเมื่อคืนเดินงานกลางคืนครับผมต้องพักกันตอนกลางวันนะฮะ นี่เลยครับผม ขับแบบยาวๆแบบนี้เลยนะฮะชิลๆไปครับผม นี่ผมใช้เกียร์9เนาะก็ Siri ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมยังความเร็วยังคงที่ยังไปได้อยู่นะครับยังไม่ได้ใช้ความเร็วเกินกำหนดนะ นี่เกมนี้ก็แบบสมจริงมากๆครับผมทุกคน นี่เลยนะฮะ
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไปครับผม ผมจะแซงรถบัสคันด้านหน้าให้ดูนะครับผมไปเปิดไฟเลี้ยวแซงไปครับผม แซงไปแงนแงน <chuckles> ไปเกียร์ต่อไปแซงรถบัสนะฮะ นี่ผมจะพยายามไม่ชนนะรอบนี้ นี่ EP 2ของ Euro Truck นะครับผม
คุณใช้ความเร็ว เกิน กรุณาลดความเร็ว
โอเคลดความเร็วครับ โอ้ใกล้ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เข้าเขตชุมชนแล้วนะฮะ ลดความเร็วกันหน่อยหนึ่งเนาะ
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอเคครับ นี่ นิวคาสเซิลนะครับผมนี่เมืองนิวคาสเซิลนะฮะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เตรียมเลี้ยวซ้ายครับผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวติดเปล่าเนี่ยผมเปิดไฟเลี้ยวไปเนี่ยด้านหลังเนี่ยเหมือนไฟเลี้ยวจะไม่ติดเปล่า <chuckles> ดูไม่มีไฟเลี้ยวอะไรเลยนะครับผม
เลี้ยวซ้าย
<chuckles> เลี้ยวซ้ายไปครับผม อ่า โอเคใกล้จะถึงที่พักแล้วนะฮะ โอเค ไปกันต่อครับผมเกียร์5นะฮะนี่เจ้า Hino 700นะครับผม
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับผมถึงแล้วนะครับผม hotel นะครับ
เลี้ยวซ้าย
ไปจอดพักกันที่โรงแรมนี้เลยเนาะ ไปเลี้ยวซ้ายไปครับผม
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
หาทางหาที่จอดรถก่อนนะครับ นี่จอดกันด้านหน้าตรงนี้เลยนะ จอดไงเอ่ย มันเข้าไงเนี่ย ถอยหลังนะครับผม เกียร์ R ไปนะฮะ โอ้ รถเป็นไรครับผม ถอยเกียร์ R ไปครับผม จอดได้เปล่าจอดได้เปล่า เดินหน้านิดนึงนะครับผมเข้าทางผิดนะฮะ ตั้งล้อให้ตรงครับผม ไปถอยหลัง นี่ถอยเข้าจอดนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปพักในโรงแรมนะครับ โอเคถอยไปนะครับผม นี่กระบะดั้มคันเดียวนะฮะ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผมดับรถนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมก็ถึงจุดหมายปลายทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปนอนพักกันก่อนนะครับในวันนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมกับเจ้า Hino 700 คันนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vanon clip ของผมด้วยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับติดตามรอนะครับผมว่า EP หน้าจะเป็นเจ้ารถบรรทุกคันไหนในหมวดหมู่ของ Euro Truck Simulator ในช่องผมนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ